สวัสดีจ้า มากินต้มอึ่งจ้ะ มันซั่วอึ่งจ้ะ มาเด้อจ้ะ ผู้ใดขี้เดียดก็ผ่านซะก่อนเด้อจ้ะ มีแต่ตัวไข่ๆ มาจ้ะ มากินนำกัน อนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ ไข่จ้ะ มากินนำกันเด้อ คนบ่กินไส้มัน ย้านเมา มาเด้อจ้ะ ต้มอึ่ง ต้มบ่ค่อยเปื่อยแหม ฟ้าว หิว ซดน้ำก่อน โกบๆ จะเขากินจั่งใดมัน จะกินแฉลกเลยจ้ะ ไข่ กินไข่มันนี่บ่ กินบ่ค่อยเป็นปานใดเด้อจ้ะ อิหยังมันน่ะ ไขมันบ่ กินสิบ่ ก็คล้ายๆ กบ มันจะเคยกินแฉลกเลยพี่น้องเอ้ย คือสิกินบ่เบิดดอกจ้ะ มาเด้อ บ่อยากเว้าเสียงดังปานใดจ้า กินหม่องใดมันก็บ่รู้ดอกพี่น้อง มันจะกินแต่แหลกแล้วจ้า กระดูกกับพลอยด้วยจ้ะ ฝนตก ฝนริน <laughs> สีหน้ามันจะบ่แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บไปได้ล่ะ คือยังกบอ่ะ สดไข่มันกัน บ๊ายบายจ้ะ บ่ไหวแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่รับเบิ่งรับชม ฝากไลค์ฝากแชร์แหน่เด้อจ้ะ ฝากกดติดตามยูทูบแหน่เด้อจ้ะ แอ้พาทำพากินเด้อจ้ะ บ๊ายบาย